ถ้าเอาตามณชั่วโมงนี้นะ เราอาจจะได้นายกชื่อเศรษฐากับแพทองธาร สัญญาณเดียวเลยฮะ ถ้าไม่เอาพรรคก้าวไกลออกจาก การร่วมรัฐบาลนะครับก็จะได้นายก ชื่อพีระพันธุ์เท่านั้นเองชัดๆง่ายที่สุดนะครับว่าถ้าไม่อยากมีนายกชื่อพีระพันธุ์ ก็เอาพรรคก้าวไกลออกจากการเป็นพรรครัฐบาล นะครับก็คือ คุณพิธาก็ไม่ต้องเป็นนายกแล้วพรรคก้าวไกลก็ต้องเป็นฝ่ายค้านด้วย คือหลักเนี่ยเราเอาหลักก่อนนะว่าพรรคภูมิใจไทยเนี่ยนะครับยังไงก็ไม่เอาพรรคก้าวไกล นะครับดังนั้นเนี่ยนะครับถ้าถ้าเกิดจะบอกว่าขาดเอกภาพเนี่ยนะครับ ความหมาย ก็ต้องบอกว่าเขายังมีเอกภาพเรื่องการไม่เอาพรรคก้าวไกล นะครับแต่สิ่งที่พรรคภูมิใจไทยแสดงออกมากกว่าพรรคอื่นก็คือว่าพร้อมที่จะไปร่วมรัฐบาล กับพรรคเพื่อไทย พูดง่ายๆพรรคภูมิใจไทยบอกกับพรรคเพื่อไทยว่า รีบๆเบี้ยวเหอะรีบๆฉีกสัตยาบันเหอะมีผมเป็นเพื่อนรออยู่แล้ว นะครับอันนี้ก็ชัดเจนนะครับ สิ่งที่พรรคภูมิใจไทยแสดงออกมานะครับก็เป็นเครื่องยืนยันว่าพรรคเพื่อไทยพร้อมเบี้ยวแน่นอนนะครับเพราะตอนนี้มีเจ็ดสิบเอ็ดยืนรออยู่แล้วนะครับ เอาง่ายๆเลยนะถ้าวันนี้พรรคเพื่อไทยถีบพรรคก้าวไกลออกไปเป็นฝ่ายค้านก็ไม่มีคุณพีระพันธุ์ แต่ถ้าวันนี้พรรคเพื่อไทยยังจับมือกับพรรคก้าวไกลอยู่นะครับ ประเทศไทยก็จะมีนายกชื่อพีระพันธุ์ โจทย์ของอีกขั้วหนึ่งคือว่าเขายอมให้พรรคก้าวไกลเนี่ยนะครับเป็นรัฐบาลไม่ได้ คำว่าพรรคก้าวไกลมีความหมายตั้งแต่คุณคุณพิธาเป็นนายกไม่ได้ สองพรรคก้าวไกลร่วมรัฐบาลก็ยังไม่ได้ นะครับความหมายมันมีอยู่แค่นี้นะครับ ว่าถ้าพรรคเพื่อไทยเบี้ยวพรรคก้าวไกล นะครับพรรคเพื่อไทยก็ได้เป็นนายกนะครับโดยวันนี้เนี่ยก็มีพรรคที่พร้อมจะเป็นกองหนุนพรรคเพื่อไทยอยู่แล้วคือภูมิใจไทย นะครับแต่ถ้า พรรคเพื่อไทยนะครับ ไปผูกมัดแน่นกับพรรคก้าวไกลนะครับนายกก็จะชื่อพีระพันธุ์ชั่วโมงนี้ใช่ไหมครับ พรรคเพื่อไทยเขาคงการเบี้ยวพรรคก้าวไกลมันน่าจะทำง่ายกว่ามั้งครับ แล้วก็มันก็จะทำให้ สถานการณ์ทางการเมืองก็อาจจะไม่ต้องไปถึงจุดที่จะต้องไป ลงถนนกันอีก นะครับเพราะนั้นแล้วเนี่ยแล้วก็แต่จริงๆแล้วนะครับ การเบี้ยวพรรคก้าวไกลเนี่ยอันนี้มันเป็นความต้องการขั้นสูงสุดของเจ้าของพรรคเพื่อไทยอยู่แล้ว นะครับเพราะนั้นพรรคเพื่อไทยรีบๆเบี้ยวพรรคก้าวไกลเลยครับ มันจะคุกรุ่นยังไงฮะพรรคเพื่อไทยก็พูดเองว่าเขาได้น้อยกว่าพรรคก้าวไกลแค่สิบเสียง ใช่ไหมครับดังนั้นแล้วเนี่ยตัว ติ่งแดงกับด้อมส้มผมว่ากำลังก็คงไม่ค่อย ก็สูสีกันนะ นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับถ้าติ่งแดงเขาสมหวัง นะครับ ด้อมส้มนะครับจะไปชุมนุมอะไรล่ะใช่ไหมฮะก็ในเมื่อเขาก็เป็นพรรคที่ได้อันดับสองนะครับก็น่าจะลงตัวที่สุดในความคิดของเจ้าของพรรคเพื่อไทย นะครับส่วนจะลงตัวที่สุดสำหรับ สำหรับประเทศไทยหรือเปล่าเนี่ยเป็นอีกเรื่องหนึ่งครับผม
แล้วพูดถึงถ้าเป็นอย่างเงี้ยระยะยาว
ผมว่าเจ้าของพรรคเพื่อไทยเขาไม่คิดไปถึงการเลือกตั้งครั้งหน้านะ เขาคิดจะกลับบ้านนะ นะครับแล้วผมก็ไม่คิดว่าแกนนำพรรคเพื่อไทยที่มีอำนาจในพรรคอยู่ขณะนี้จะคิดถึงการเลือกตั้งครั้งหน้าเพราะแต่ละท่านก็ นี่ก็ถือว่าเป็นรถรถไฟขบวนสุดท้ายในการทำงานการเมืองแล้วนะครับแต่ละท่านก็เกือบแปดสิบกันหมดแล้ว นะครับเพราะนั้นแล้วพรรคเพื่อไทยจะเป็นยังไงต่อเนี่ยคนพวกนี้เขาไม่สนใจหรอกครับ จะเหลือต่ำสิบต่ำห้าสิบเขาไม่สนใจหรอกครับเพราะเขาถือว่าลุงแก่แล้วขอลุงก่อน